สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย ปกติแล้วจะสัมภาษณ์แบบศิลปินใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เป็นการมาพูดคุยแบบจัดรายการเป็นครั้งแรก เอาจริงๆจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ ยังนึกว่าจะใช้ชื่ออะไรอยู่เลย ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของเมเม่นะคะ ดีเจเมเม่ก็ ถ้าถามว่าทำไมถึงใช้ดีเจใช่ปะ จริงๆดีเจอ่ะมันเป็น อาชีพในฝันค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำตั้งแต่ รู้เรื่องเลยว่าเนี่ยแหละอาชีพที่เราอยากจะเป็น เราอยากจะเป็นดีเจ เพราะว่าเรามีเสียงที่เรารู้สึกว่าเสียงเราเพราะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะใช้เสียงเล่าเรื่องต่างๆ บวกกับชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย พอเริ่มเข้าสู่แบบมัธยมใช่ไหมคะ ยุคที่จะต้องแบบมีอีเมล มีโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยคิดว่าเอาดีเจขึ้นต้นเลยดีกัน เพราะฉะนั้นที่มาของ ดีเจเมเม่ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เราก็ เรียนรู้เรียนฝึกทำดีเจอะไรอย่างเงี้ย แต่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นดีเจแบบวิทยุนะ แต่เราทำดีเจออนไลน์ มันก็เลยแบบว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นเข้ามาอยู่ในสายบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถามว่า เมเม่เป็นใครเหรอ หลายคนน้องๆ เอาเป็นเด็กๆละกัน หรือว่าศิลปินค่ายเพลงอะไรเงี้ย จะรู้จักเมเม่ในฐานะของพี่เมเม่ พี่เมเม่ 2ID พี่เมเม่ ID Station อะไรอย่างนี้ แต่ว่า ใน part อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นเมเม่พาชิมเนาะ เมเม่รีวิวต่างๆด้วย มันก็เลย ตอนเนี้ยสับสนตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ EP นี้ก็เลยจะเป็น EP ที่จะมาเล่าเรื่องราวของตัวเองกันก่อน ทำความรู้จักว่า เราเป็นใคร คือมันเหมือนแบบรีมายตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เมเม่รู้สึกว่าเมเม่สับสนมากเลย คือเห็นเมเม่เป็นคนสนุกสนานใช่ไหมคะ ดูแบบ ลันลาดูมีความสุขกับการใช้ชีวิต แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าข้างในจิตใจเราเนี่ยมันมีเรื่องอะไรมากมายเลย นะคะ มันมีจุดหักเห มันมีจุดที่ทำให้เราเสียศูนย์เหมือนกันในวัยขึ้นเลข4แล้วเนี่ยนะคะ โอ้โห มันเป็นเรียกว่าโลกถล่มทลายเลยดีกว่า แบบมันเกิดเหตุแบบ กระทันหัน มันเกิดเหตุที่ทำให้ เราเสียสมดุลในการใช้ชีวิตไปเลย เราไม่มีเซฟโซนอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยพูดแล้วก็จะร้องไห้นะคะ มันเป็น เรื่องที่ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนชีวิตและจิตใจอย่างมากเลยอะค่ะ มันทำให้ ทุกอย่างสรวนซวนเซจนถึงทุกวันนี้ถึงจะผ่านมาหลายเดือนแล้วอะ ก็ยังผ่านมันไปไม่ได้นะคะ แต่อยากจะส่งต่อกำลังใจ ให้คลิปนี้ได้เป็นเหมือนกำลังใจให้ทุกคนละกันว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย เราต้องอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าแย่แล้วไปไม่ได้แล้ว ไม่อยากไปต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เรายังมีคนที่เราจะต้องดูแล เรายังมีตัวเราเองที่เราจะต้องเยียวยาจิตใจ ปกติเราจะจิตใจดูแลจิตใจคนอื่นใช่ไหมคะ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาดูแลจิตใจของตัวเองบ้าง วิธีการดูแลจิตใจตัวเองของเมเม่ทำยังไง หนึ่ง จริงๆมันเหงามากเลยนะ กับการที่แบบไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้ว ไม่ได้แบบอยู่ในสังคมเดิมๆ อยู่ในชีวิตประจำวันที่เป็นแบบ เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้องหากิจกรรมทำค่ะ เพราะฉะนั้นเมเม่ออกจากบ้านทุกวันเลย เมเม่แบบว่ามี activity ตลอด รวมไปถึงโชคดีมากที่ พี่สุกิจเนาะชวนมา ทำแบบเหมือนมาจอยกันในเพจหนึ่งอะไรเงี้ย ก็มีพี่เมฆชวนคุยเข้ามา ยังไม่ได้หายไปไหน แล้วก็แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปากท้องเราก็สำคัญใช่ไหม ทุกวันนี้ก็ยังค้นหาอยู่นะคะ ยังหาที่ที่เหมาะกับเรา รู้สึกว่ามัน เลอะมาก <laughs> เป็น EP 0ที่ มีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าเนาะ เพราะว่า เราเนี่ยพอมานั่งนึกย้อนไปดูว่า เราพูดอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เราไม่เคยคุยกับตัวเองออกมาขนาดนี้ EP นี้ก็เหมือนคุยกับตัวเองละกันว่าเมเม่เก่งมากนะ <laughs> จะร้องไห้ทำไมก่อน เมเม่เก่งมาก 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 ก็มีชื่อที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ นี่มีแบบ จริงๆมีชื่อที่แบบ คิดเอาไว้เยอะว่าอยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอต้องดูตอนอัพว่า ตรงไตเติ้ลอะไรอย่างเงี้ย จะชื่อว่าอะไรดีนะคะ อยากจะใช้ชื่อหลายอันมากเลย มันแบบพอมันเริ่มทำงานอ่ะ มันจะไม่ได้คิดว่าชื่อตัวเราเองเนี่ยสำคัญแหละ มันจะมีเรื่องของ เทคนิค SEO ต่างๆอะไรเงี้ยมันอยู่ในประมวลผลอยู่ในหัวเยอะมากเลยว่า เอ๊ะ เราตั้งชื่อเนี่ยจะติด Search ไหม <laughs> ใช่ไหม ผลของการทำงานมาเยอะค่ะ ก็มีหลายเรื่องหลายชื่อด้วยเนาะ <coughs> ก็ไม่อยากใช้ชื่อตัวเองตลอดไป โอเค ตอนนี้มันจะมีชื่อว่า Sista Talk ค่ะ มันมาจาก Sister เนาะ แล้วก็พี่สาวอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเล่าคุยคุยบางวัน บาง EP ก็ จะเป็น Hard Talk บ้าง บางวัน ก็จะเป็นการรีวิวบ้างเนาะ มีแบบการระบายการบ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ อยากจะ มาเล่าเรื่องเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟัง ถ้ายังไม่เบื่อกันซะก่อนนะคะ EP นี้ถือว่าฟังกันผ่านๆก็ได้ประโยชน์บ้างไม่ได้ประโยชน์บ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าใครอยากจะมาคุยกัน อยากจะมานั่งแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักทายกันมาได้นะคะ โซเชียลเยอะมาก คือมีทั้ง X หรือว่า Twitter นะ dj_meme IG ก็ dj_meme ค่ะ Facebook มี ที่เป็นเพจนะคะ ก็คือพี่เมเม่รีวิวนะคะ ล่าสุดเมื่อวานเลยละกันเล่ามาถึง อ่ะ 5 4 3 2 มาถึงช่วงการรีวิวค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ก็คือเปิดอุปกรณ์มือถือไปด้วยเลยละกัน เมื่อวานเนี้ยมีโอกาส ได้ไปร้านกาแฟ ร้านใหม่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านว่า Land Coffee Bar อยู่สุขุมวิท 31 ค่ะ ก็เป็นร้านกาแฟของน้องสาวเพื่อนเนาะ แล้วก็เป็นคือร้านเดิมเขาว่าเหมือนจะมีคอนเซปต์เป็นแบบโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยเขามาทำใหม่ แล้วก็โทนสีร้านก็จะเป็นแบบโทนสีส้ม สีขาว คือดูแล้วสบายตามากเลยค่ะ ก็จะเปิดให้ดูไปด้วยในตัวละกันว่า เอ๊ะ ร้านมันเป็นยังไง นี่ ให้ดูบรรยากาศร้านค่ะ นี่คือ บรรยากาศร้านนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือเป็นแบบโทนนี้เลย โทนอบอุ่นมาก นี่ บรรยากาศร้านดีมากทุกคน กาแฟก็ดีมากเลยนะคะ นี่ คือถ่ายรูปอะไรเยอะแยะก่อน <laughs> ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะก่อน แล้วก็ พอนั่งทำงานนั่งคิดงานคิดไปเรื่อยเปื่อยละดื่มกาแฟไป2แก้ว มี เป็นเอสเปรสโซ่ coconut ค่ะ คือกาแฟนี่แหละ อเมริกาโน่นี่แหละ เป็นแบบช็อตกาแฟใส่น้ำมะพร้าว แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวนะคะ สดชื่นมากเลย เป็นเมนูที่ช่วงนี้กำลังติดอยู่นะคะ แล้วก็ มี คาปูชิโน่ไม่หวานเลย อันนี้คือเมนูที่ <coughs> ดื่มไปเมื่อวานนี้ นี่อันนี้เป็นเมนูกาแฟค่ะ จึง กาแฟมะพร้าว เห็นมะพร้าวด้านบนไหม แล้วก็มีเมนู คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ คาปูชิโน่เย็นนะคะ นี่ร้านจะอยู่ ชั้น2นะคะ ของ Off the Bar ร้านแบบผับกำลังดังเลย จากนั้นค่ะ ก็ด้วยความที่เรายังไม่ได้แบบหิวข้าวอ่ะ ตอนนั้นไปกิน Sizzler ค่ะ ประทับใจมาก เมนูที่ชอบที่สุดก็ยังคงเป็น บีทรูทของ Sizzler นะคะ นี่คือเล่าไหลไปยาวๆเรื่อยๆเลยนะ เมื่อวานนี้มันมีไปทันช่วงแบบเมนูกลางวันนะคะ ก่อน 4 โมงมันจะมีเมนูที่ลดราคา ก็สั่งเป็นสเต็กปลาค่ะทุกคน สเต็กปลา 239 บาท แล้วก็มีบวกกับชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็น 279 เป็นเมนูอิ่มคุ้มมากเลยนะคะ โอ้โห อันนี้ไหลไปเรื่อยแล้วเนี่ย อันนี้คือคุยแบบ อ้าว พอเสร็จปุ๊บ ตั้งใจอยากจะไปร้านหนึ่ง ชื่อว่า Repeat Ari ค่ะ เป็นร้านของน้องการวงมีนเนาะ แล้วก็มีน้องน้ำ AF11 น้องลีน้ำของเรานั่นเอง เฮ้ย ร้านดีนะ พูดเลยวงเล่นดีทุกวงนะคะ แล้วก็ อาหารอร่อย บรรยากาศดีเลยแหละ เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าจะแวะไปอีกแน่นอนนะคะ นี่เหมือนแบบเป็นการรีวิวร้านละ ดูจริงจังไหมดูแบบ เป็นการเล่าเรื่องที่ <coughs> หลากหลายมาก นี่ร้านรีพีทนะคะ ร้านรีพีท ร้านรีพีทอารี เห็นปะ ร้านรีพีท แล้วก็เมื่อวานนี้แบบเจอคนเยอะมาก เจอน้องกันด้วยค่ะ น้องกันก็แวะมาเนาะ แล้วก็ มีน้องโบ๊ท สิริโรจน์นะคะ AF12 ก็มาร้องเพลงเป็นวงแรกด้วยค่ะ ดีใจมากนะที่ได้เจอ นี่เมื่อวานไปเจออวดก่อน นี่น้องโบ๊ท แล้วก็ เจอน้องกันนะคะ น้องกันน่ารักมาก น้องกันแบบว่ามาถามว่าแบบเป็นยังไงบ้าง นี่ อันนี้คือเป็น EP 0 ที่อยากจะเล่าทุกอย่างที่เพิ่งไปเจอมา และอยากจะบอกว่า เจอสาวๆ อดีต member Daisy Daisy ค่ะทุกคน น่ารักมากเลย นี่ให้ดูรูปก่อน จำได้ไหมว่าใครบ้าง แล้วน้องแฮมมี่นะคะ ก็มาร้องเพลงด้วยค่ะทุกคน แล้วเจอจิกกี้ด้วย จิกกี้ก็มาร้องเพลง มีปุยเมฆ โอ้โห แบบเหมือน เหมือนที่เขาบอกเลยว่าร้าน Repeat เหมือนการรวมศิลปิน ที่แวะเวียนมาทักทายกันเหมือนประหนึ่งแบบเหมือนเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็แบบไหลยาวไปเรื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นEP 0เป็นการระบายในสิ่งที่อยากจะทำอยากจะไปต่อ อยากจะลองดูอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าการเล่าเรื่องที่เป็นเล่าเรื่องจากภาพหรือว่าเล่าเรื่องที่ไปมาเป็นอะไรที่ ดูมีความสุขเนาะไม่ดูมีความสุขกับการเล่าเรื่องมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาส เราจะหยิบเรื่องดีๆ เรื่องต่างๆมา เล่าให้ทุกคนฟังละกัน เป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับทุกคนเนาะ อยากให้คนฟังได้อะไรมากๆเลย แล้วก็รวมไปถึงอาจจะเป็นโมเมนต์การทำงานกับศิลปิน ว่าเวลาพูดคุยกันหลังไมค์น้องเป็นยังไงบ้างเนาะ อยากทำงานสายนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการเขียนบทความอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ content creator เยอะมากนะคะทุกคน อยู่ที่ว่าใครจะรักษาคุณภาพแล้วก็พัฒนาฝีมือของตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ ก็วันนี้สำหรับ EP 0 จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆ จะมาคุยกันในครั้งหน้า ก็ชื่อตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยค่ะ เป็น Sister Talk ก็ดีนะคะ คุยกับ ดีเจเมเม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีนี่เลยเพิ่งปิ๊งขึ้นมาในหัววับๆนะคะ ชื่อว่า เล่าเรื่อยเหนื่อยพักค่ะ ก็เป็นการเล่าไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะคะ ชื่อนี้ก็ดีนะ เล่าเรื่อยเหนื่อยพักกับ ดีเจเมเม่ โอเคได้ชื่อแล้วนะคะ สำหรับ EP 0 วันนี้ขอลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ บ๊ายบาย